สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพีปั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผม จะมาพูดเกี่ยวกับกติกาการแจกแมวยักษ์ข้างหลังผมนะครับผมเนื่องจากง่ายๆเลยนะครับผมสุ่มได้และเป็น buff diamond ครับผม buff diamond ซึ่ง ผมไปสุ่มมาได้ครับผมเลยเอาว่าจะแจกครับผมซึ่งตัวที่แจกมันจะเขียนว่าปั้น gift you นะครับผมแปลว่าผมนี่แหละให้คุณ เป็นการ เฉลิมฉลอง100 sub นะครับผมแต่ว่าอันนี้ยังไม่ถึงนะครับผมหมายถึงว่าผมจะแจกตอน100 sub ซึ่งเพียงพิกเซลนี้ผมจะแจกเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง100 sub ครับผมคนที่ได้ไปถึงว่า คุณโชคดีมากๆครับผมและผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเศร้าใจไปนะครับผม เพราะ200 sub ก็จะมีอีกนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมถ้าคุณขี้เกียจสุ่มหรือขี้เกียจรอผมแจกนะครับผมขอแนะนำร้านอะไรสักอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าเป็นร้านที่ชื่อ <coughs> ตอนแรกก็แบบไม่ค่อยมั่นใจว่าจะซื้อดีไหมแต่พอไปไปมามีคน บวกหนึ่งเยอะเลยครับผมเลยลองไปซื้อดูซึ่งตัวที่ผมซื้อมาก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูภายใน3 2 1นี่ครับผม ไอตัวผมแต่ว่ามันมีบางตัวที่ผมไม่ซื้อมานะครับผมตัวผมจะโชว์เฉพาะตัวที่ซื้อนะครับผม ใช่ครับผมมี7ตัวนี่แหละครับที่ผมซื้อมา ก็ จะเป็นตัวม้าดำเดี๋ยวผมจะบอก ตัวที่ซื้อมาพร้อมประกอบราคาไปด้วยเลยกันนะครับผม ม้าดำ1ม้าดำ298แมวหมวก199พิกเซล79แฮกเกอร์79เฮกคัพเค้ก99คัพเค้กทอง159แล้วก็แฮกเกอร์ทอง99ครับผมส่วน2ตัวนี้ผมสุ่มได้ครับผมแป๊บนึงครับ อันนี้โอเคครับผม ไอ้2ตัวนี้นะครับที่ผมสุ่มได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่จะมาบอก จะกลับประมาณนี้ครับผม ส่วนกติกา ผมจะบอกให้หนึ่งอย่างนะครับผมกติกา มีอยู่ว่า เมื่อถึง100 sub ผมจะไลฟ์ แล้วพอผมไลฟ์ได้ผม พอถึง100 sub ผมจะไลฟ์แล้วก็จะให้ทุกคนส่งชื่อในเกม Roblox ของตัวเองมาพอ บอกเสร็จผมก็จะเอาชื่อของคนดูที่พิมพ์ มาใส่ในวงล้อครับผมส่วน เรื่อง ส่วนตอนคนที่ได้นะครับผม พอถึง200 sub คนที่ได้นั้นจะไม่มีโอกาสได้ครับผมเพราะต้องแจกคนอื่นบ้างเนาะเมียนคนอื่นถ้าได้ซ้ำสองมันจะคนหนึ่งเขาก็จะคิดว่าเขาดวงดีแล้วบางคนก็แบบไปขอเขาอะไรอย่างนั้นครับผม ซึ่งผมจะคิดกติกาอย่างนี้ครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ